ว้าวตึ้มเดียวติด นี่57ร่างเดิมเป็นสเต็ปดันโลอีเบลนะครับทำให้แบบยุบตัวแล้วก็ขึ้นช้านะ เห็นไหม อันนี้เป็นของไพรัสศูนย์นะครับผมก็ได้เสื้อมาตัวหนึ่ง แล้วก็สติ๊กเกอร์ตัวนี้มีขายนะตัวนี้ก็เอาไว้แถมกับน้ำยาเท่านั้นนะตัวเนี้ย
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้ได้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารีวิวรถอีกแล้วอันนี้ก็เป็น EP 3แล้วนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมา แจกทรงอีกแล้วนะครับแจกทรงคันนี้แจกแล้ว อันนี้แจกแล้วคันนี้ยังไม่แจกนะครับเป็นบักแฟนต้าบักล่าสุดเลย เป็นสเต็ป57นะครับคันนี้57ร่างเดิม เป็นสเต็ปดันโล ฟังเสียงก่อนเนาะ ว้าวตึ้มเดียวติด ยังโหดไหม คันนี้เป็นน้ำมัน 95 นะครับทำให้มันแบบเบิ้ลได้เนาะส่วนคันอื่นก็เดี๋ยวมาดูน้ำมัน E85 ปักทองครับก็รีวิวไปแล้วแจกส่งไปแล้ว เห็นไหม ก็เบิ้ลไม่ค่อยติดนะต้องรอเครื่องร้อนเพราะว่าเป็นน้ำมัน E85 สเต็ป53คันนี้มาดูอีกคันหนึ่ง คันนี้เป็นสเต็ป50มิลเป็นน้ำมัน E85 เหมือนกัน เงินของเรานะครับ เบิ้ลได้ ก็ประมาณนี้นะสเต็ป50มิล เดี๋ยวจะเอาไปลดกระดาษนิดหน่อยเนาะเดี๋ยวจะไปดันโลเนาะเดี๋ยวมันแก๊กเดี๋ยวให้แฟนขี่คันนี้ ผมก็จะขี่คันนอน บักแฟนต้าของเรา เดี๋ยวมาแจกทรงครับคันนี้ก็ ไม่รู้ว่า FC จะแต่ง125กันไหมนะก็น่าจะมีเนาะ ใช่ก็จัดให้แล้วนี่125ของผมก็ เป็นล้อโตๆอย่างนี้เลยนะมาดูล้อต่างกันเยอะนะล้อโตๆมากเลย เป็นขอบ 1.4 ตัวเนี้ยตัวนี้เป็นขอบ 1.2 ล้อ 45ครับก็10ตัวนี้จะเป็นยางอะไรไม่รู้ ยางจำไม่ได้ เพราะเป็นยางเดิมที่แบบเจ้าของเดิมแต่งเนาะผมก็ไม่ได้เปลี่ยนประหยัดงบไงเป็นล้อโยโกด้วย ล้อหลังก็จะใหญ่ประมาณเนี้ยเป็นรถดันโลเนาะคือแบบขับแล้วนิ่งเนาะ ใช่ก็ประมาณนี้เป็นสเต็ปดันโล57เพิ่งเสร็จมากี่วันแล้วเนี่ยยังไม่ถึงอาทิตย์เนาะ ก็อะไรก็ยังไม่ครบนะเหลือไฟหน้า ที่ยิงมีไฟนะแต่ขาดแค่สวิตช์คันนี้ ใช่โอเคเดี๋ยวมาแจกทรงแล้วกันคันนี้ผมก็ ไม่รู้อะไรเยอะนะเป็นสเต็ป บ้านๆนะคันนี้ก็ส่งประมาณนี้แหละคันนี้เว้ยผมไม่ชอบอย่างนึงก็คือมาดูด้านหน้าเลย ผมจะทำตรงนี้ขึ้นเว้ยเห็นไหม คือโช้คคือบางคนมันกดมากเลยอ่ะผมอยากให้มันงะขึ้นประมาณนี้ ผมว่าจะถอดน็อตตรงกลางแล้วก็ลองแหวนดูเนาะน่าจะได้อยู่ เพราะว่าคันนี้มันไม่มีมันไม่ได้ใส่ตรงนี้เนาะเฮ้ยใส่ตรงนี้น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองทำเหมือนบักเงินดูเนาะเจาะตรงนี้ทำเหมือนบักทอง เจาะตรงนี้แล้วก็รัดตรงนี้ทำให้บางคนมันจะแบบ ตั้งขึ้นมาเนี่ยน่าจะได้ คันนี้ก็ให้รีวิวเลยเนาะมาดูโช้ค หน้าเป็นโช้คเดิมกึ่งนะครับ นี่โช้คเดิมโช้คแท้นะมันก็จะเงาประมาณนี้ถ้าเป็นโช้คเทียมก็จะเหมือนบักเงินเนาะเหมือนบักทอง พูดผิดพูดถูกเนี่ย <laughs> แล้วก็ตรงนี้ไม่ควรใส่นะครับเป็นรถดันโลเนาะเป็น แกนล้อพอดที่มันแบบเบาแล้วก็ คดได้ง่ายตัวเนี้ย ส่วนบูทที่แนะนำก็จะเป็นบูท ตรงรุ่นครับมันจะไม่ล้อแบบตรงกับจานเนาะ ประมาณนี้บูท125สั่งใน Shopee ทั้งหมดเลย ตอนนี้ก็จะเป็นจานที่แบบมากับเจ้าของเดิมแล้วก็ปั๊มเดิม ปั๊มบนก็เดิมประมาณนี้ไม่มีอะไรมากนะครับเนี่ยแล้วก็ใส่ตะกร้าเก็บทรงนิดหน่อยเนาะ แล้วก็จะมีเครื่องทำสีใหม่คันนี้ ทำสีที่ร้านช่างโจนะมาดูใกล้ๆก็เงานะหนุนเงามากเลย ใช่คันนี้ก็เฟรมก็ไม่ตรงเท่าไหร่นะเป็นกล่อง CB อยู่ตอนนี้ยังไม่ตัดนะกล่องตัวเนี้ย แล้วก็ เปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนอันนี้ไล่สีแดงทั้งหมด พอเขาก็ทำสีใหม่อันนี้ก็ทำสีใหม่ ท่อก็เป็นท่อ MSR นะครับ เป็นสเต็ป57ตรงรุ่นของ MSR นี่จัดให้ เห็นไหมดูป้ายใครแบบสนใจก็ไปสั่งดูนะครับ ส่วนโช้คหลังก็จะเป็นโช้คแก๊สซี่ 3,000 นะครับความสูงนะ 3,000 นะสั่งราคาก็ 3,700 ประมาณนี้ดูไกลๆเหรอ เป็นตัวแข่งนะมันก็จะแบบทีๆหน่อย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเหรอ ตัวนี้จะมี rebound นะครับทำให้แบบยุบตัวแล้วก็ขึ้นช้านะ เห็นไหม นุ่มนะ ดูเวลานั่ง ดู อันนี้คือตัวแข็งนะเวลานั่งแล้วมันจะยุบไม่ได้ยุบน้อยมาก ประมาณนี้เป็นโช้คแท้ ถ้าจะไปใช้งานครับแนะนำให้เป็นตัวธรรมดามากกว่าราคาก็ต่างกัน200 3,500นะตัวธรรมดาตัวแข็งก็ 3,700 ตัวแข็งก็เอาไว้เน้นออกตัวเนาะกระชับครั้งเดียวปุ๊บแล้วก็ไปเลย มันก็จะแบบประมาณนี้แหละแข็งๆใช่ arm ก็จะเป็น arm ยืด2นิ้วเป็น arm ของ KKT นะครับ คือผมเอามาแปลงตรงนี้ไว้มาดู คือผมได้ทำการ เจาะตรงนี้เพิ่มไว้ทำให้มันแบบ ย่นเข้าไปเพื่อแบบเพิ่มรอบต้นให้มันจัดขึ้นเนาะทำให้บิดติดมือขึ้นเนี่ย ก็ประมาณนี้แล้วก็จะเป็น arm ถอยหู ปกติหูก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ถอยมาตรงนี้ ก็ไปสั่งเอาใน Shopee ครับนั่นจะมีเป็น arm ถอยหู แล้วก็จะเป็น เป็นไฟตา เอ้ยไฟหลัง โอ้เหนื่อยแล้ว ที่จริงผมก็พูดมา3 EP แล้วนะคันนู่นก็นั่นแหละต่อเนื่องกันเลย แล้วก็จะเป็นเบาะนะครับเบาะเป็นเบาะเจม นี่เบาะเจมดูทรงก็ประมาณนี้เป็นเบาะทรงลาบอีกแล้วเป็นทรงตอนเดียวเนาะ นี่เบาะเจมใครจะแบบสนใจก็ไปสั่งได้นะพี่เจมมาดูใกล้แล้ว เห็นไหม งานสวยนะเป็นผ้าน้ำเงินด้วยสวย คันนี้ก็เป็นรถคันสีม่วงนะครับก็จะเป็น ตัดด้วยตรงนี้เป็นสีเทาแลมโบนะครับเหมือนสีคันนี้ แต่คันนี้จะเด่นหน่อยเพราะว่าคันนี้มีน้อยมันก็จะประมาณนี้แหละวิบวับนิดหน่อยนะ ตัดกับสีม่วงแล้วก็เป็นสติกเกอร์ของตัวสีเทา ประมาณนี้ ส่วนด้านหน้านะมีน้องๆถามว่าพี่ติดสติกเกอร์ไม่หมดหรอก็มาดู ด้านหน้าคือมันมีฝั่งเดียวไว้ทุกคน อันเนี้ยมันจะมีฝั่งเดียวส่วนอีกฝั่งมันไม่มีเนาะ125ก็ประมาณนี้แหละมีแค่ฝั่งเดียวอีกฝั่งผมก็ติดตรงนี้มาดู อันนี้เป็นของไพรัสศูนย์นะผมก็ได้เสื้อมาตัวนึง แล้วก็สติกเกอร์ตัวนี้มีขายนะตัวนี้ก็เอาไว้แถมกับน้ำยาเท่านั้นนะตัวเนี้ย เลย น่าจะมีขายเร็วๆนี้แต่ตัวนี้มีขายอยู่น่าจะหมดแล้วแหละลองไปสั่งดูนะ เดี๋ยวผมจะส่งให้200 ตัวนี้ก็จะแถมกับน้ำยาดร๊ากอายเคลือบเงา เงาไหมรถเงาก็ประมาณนี้แหละดูใกล้ๆเลย ใช่ก็เคลือบมานิดหน่อยนะก็ไม่ได้เช็ดนะ ดูขี้ฝุ่น ก็สามารถเช็ดออกได้ก็ประมาณนี้ คันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็นรถขี่เล่นนะไม่ใช่รถเชงอะไร หน้าไมค์ก็ไม่ขึ้นนะแต่ขึ้นตอนเปิดมาดูแล้ว ที่จริงอ่ะตัวนี้วัดที่รอบเครื่องเว้ยเวลาเบิ้ลมันก็จะหน้าไมค์มันก็จะขึ้นด้วยเนาะแต่ คันนี้ ขึ้นแค่ตอนนี้ แล้วก็ไม่ไปอีกเลยก็ได้แค่นี้แหละแล้วก็มีไฟเกียร์บอก เดี๋ยวจะเอาไปดันโลเร็วๆนี้ครับก็ฝากติดตามด้วยสำหรับบักแฟนต้าน้องใหม่ของเราผมก็จะใส่ กันตก ใส่ตะกร้า เป็นทรงตลอเนาะ ก็ ใส่ฟักเท้าประมาณนี้แหละการแต่ง125ของผมก็ไม่มีอะไรมาก ทรงก็ หลังก็ 3,000 ขนาด 3,000 ยังเตี้ยขนาดนี้นะ ดูดิ เตี้ยมากอ่ะ ตัวนี้ 3,000 นะความสูง คันนี้295ความสูง ก็ไม่ต่างกันเยอะ คันนี้เป็น280คันนี้ต่ำสุด คือคันนี้ก็ต่ำอยู่ดีอ่ะขนาดเป็น 3,000 นะเนี่ย คือรถโคตรต่ำคันนี้ ใช่ก็ประมาณนี้น้องใหม่บักแฟนต้านะผมก็ไล่เก็บเกือบหมดแล้วแหละ พวกไล่สีแดงๆก็ไล่ไปหมดแล้วนะยันล้อแล้วก็ฟักเท้าประมาณนี้คันนี้นะใครแบบ เห็นสติกเกอร์ตัวนี้ไหมมาดู นี่สติกเกอร์ตัวนี้ ของแรนะนี่ไม่มีขายนะตัวเนี้ย คืออันนี้เป็นสติกเกอร์แก้วเว้ยทุกคนปกติแล้วสติกเกอร์แก้วก็เป็นประมาณนี้เห็นไหม คันนี้เป็นสติ๊กเกอร์แก๋วที่สามารถติดได้แต่ตรงนี้มันพื้นที่น้อยไปผมใส่ตะกร้าด้วยผมก็เลยทำการ ตัดขอบๆนะอันนี้ตัดเอานะนี่เพราะว่าตรงนี้มันพื้นที่มันแคบเนาะเราก็ติดไปแล้วก็ไม่เห็นทั้งหมด ผมก็จัดเอาประมาณนี้เลยใครแบบจะทำตามก็ตัดเอานะอยากได้แบบเป็นสติ๊กเกอร์ยาวๆนะดูอีกรอบ ก็ตัดให้มันเหลือดร๊ากอายแล้วก็แก๋วแล้วก็เห็นหัวรถแล้วก็แก๋วแล้วก็อะไรแต่ง สวยไหมทุกคนว่า สวยนะผมว่าผมทำเองไงผมชอบผมก็ทำก็ประมาณนี้แหละ ใครอยากให้ทำอะไรก็ นั่นแหละทำ แต่นี่ทำเองใครอยากทำตามก็ทำได้ ก็ประมาณนี้ไปแล้วใครมีอะไรก็คอมเมนต์นะครับถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมก็ คอมเมนต์ไว้อยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับมีอะไรก็นั่นแหละ คอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับไปแล้วให้ใครชอบก็ ฝากติดตามด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วจุ๊บ